บ้านมาลาอี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่เป็นชุมชนบำบัดในโครงการ CBTx ซึ่งมีผู้เข้าร่วมและผ่านการรับรองแล้วกว่า สิบสาม ราย สิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้เสพยาเสพติดก้าวพ้นมาได้ นั่นก็คือแรงใจสำคัญจากครอบครัวและก็ชุมชน อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือนาข้าวค่ะ ของหนึ่งในผู้ที่ได้รับการบำบัดยาเสพติดในโครงการ
ผืนนาเขียวขจีนี้เป็นของครอบครัวสุดใจดี ซึ่งแบ่งให้ฮาริสสุดใจดี สิบสอง ไร่ ไว้ประกอบอาชีพ หลังเข้ารับการบำบัดในโครงการ CBTx ฮาริสคืออดีตผู้ใช้ยาเสพติดหลายชนิดมากว่า สิบ ปี ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ เพราะอยากจะหยุดใช้สารเสพติด ปัจจุบันเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว มีรายได้จากการทำนาในที่ดินของตนเอง และรับจ้างฉีดยาฆ่าแมลงเป็นอาชีพเสริม
ครับ ผมดีใจที่ทุกคนเปิดโอกาสให้ผมได้มีที่ยืนในสังคมอะครับ และผมก็ดีใจที่ผมเลิกได้ครับครับ แล้วก็ผมก็เป็นอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะเลิกนะครับ อยากให้เลิกทุกคนเลิกได้ครับ ไม่อยากให้ทุกคนไปเข้าไปหันเกี่ยวกับยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะครับครับ
พ่อของฮาริสเปิดเผยกับทีมข่าวว่าภูมิใจในตัวลูกชายที่เลิกยาเสพติดทุกชนิด เหมือนยกภูเขาออกจากอก โดยสิ่งสำคัญคือแรงใจจากครอบครัวและสังคมที่ให้การยอมรับหลังกลับตัวกลับใจ
เบาใจไปเยอะ เหมือนก็ยกภูเขาออกจากอกไปหลายๆลูกเลย เพราะว่าเป็นวันมาเนี่ยนึกแล้วเดี๋ยวจะต้องมีเรื่อง เดี๋ยวจะต้องมีเรื่อง เพราะเราเป็นคนไม่ชอบอยู่แล้ว เรื่องพวกยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยผมแอนตี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แม้จะเป็นบางทีคนมานวดข้าวมาอะไรมาเอาสุรามากินเนี่ยผมยังไม่ชอบ แต่ <laughs> มาเจอกับตัวเอง ผมไม่นึกว่าจะมาเจอกันว่าเออลูกเรานี่จะติดยา ไม่เคยคิดเลยสักนิดเดียว แต่ก็เหมือนกับพระเจ้าทดสอบ ก็ต้องยอมรับตรงนั้น ก็ต้องมีปัญหาก็คือการแก้ปัญหาให้ถูกที่อะไรอย่างนี้ พอเวลาเขากลับมาได้แล้ว เขาไปยืนอยู่ในสังคมที่เขายอมรับหมดเลย จะเป็นที่มัสยิด จะเป็นที่ชุมชนต่างๆ มีแต่คนให้กำลังใจแล้วก็ดีใจด้วย เหมือนกับว่าเขาก็คนเนี่ยเขาก็คิดว่าไอ้คนที่ดีเนี่ยยังมีเยอะ คนที่เขาเห็นความดีว่าการที่กลับตัวเนี่ย แสดงว่าเขาคนที่เห็นเนี่ยเขาเป็นคนดี แล้วก็เขาก็ดีใจด้วยอ่ะ คนที่ดีใจด้วยก็คือคนดีๆทั้งนั้นเลย <laughs>
ห่างจากนาของฮาริสไม่ไกล คือสวนแตงล้านของบังฟี หนึ่งในผู้ผ่านการบำบัด ปัจจุบันผันตัวมาช่วยธุรกิจครอบครัวทำสวนแตงล้านสองร่องที่พี่สาวแบ่งให้ ส่งไปขายที่ตลาดสี่มุมเมืองทุกวัน วันละ สองถึงสาม ตัน ตกกิโลกรัมละ สิบหก บาท ทุกๆวัน บางฟีจะขับเรือคู่ใจเพื่อรดน้ำสวนแตงล้าน ก่อนจะมาช่วยพี่ๆน้องๆจัดเรียงแตงล้านใส่ถุง ถุงละ สิบ กิโลกรัม เพื่อเตรียมส่งขาย บางฟีเล่าว่าปีหนึ่งจะสามารถเก็บแตงล้านได้ปีละ สาม ครั้ง ครั้งละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน โดยช่วงที่ว่างเว้นจากการทำสวนแตงล้านก็จะไปรับจ้างทำสวนมะระต่อ
เราดูดไปแล้วเราหลอนเราหลุดอะไรบ้าง ตอนนี้ผมแม่ผมก็เลยบอกว่าให้ไปเข้าโครงการ กับผู้ใหญ่ผมก็เลยไปเข้าครับ ตั้งแต่นั้นผมก็ตัดสินใจเลิกเลยครับ
ยาเสพติดมันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเราบ้างครับ พูดเผื่อเป็นวิทยาทานให้คนอื่นๆเนี่ยค่ะ
คือว่าก็ล่มจมเลยครับ คือว่าไม่มีอะไรเป็นของตัวเองครับ
ค่ะ
วันมาก็จะดูดจะจะดูดอย่างเดียวครับ ไม่สน
เสียเงินไม่ได้งานด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับสน ไม่สนใจอะไรเลยครับสนใจแต่ยาอย่างเดียวครับ
ผู้ใหญ่บ้านชุมชนมาลาอีบอกว่าสถานบำบัดที่ดีที่สุดคือชุมชน โดยบ้านมาลาอีเข้าร่วมโครงการ CBTx มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้เข้ารับการบำบัดแล้ว สามสิบ ราย ผ่านการรับรอง สิบสาม ราย ขั้นตอนการบำบัดจะต้องเป็นกลุ่มผู้เสพที่สามารถบำบัดได้ในชุมชน เมื่อผ่านการบำบัดจะได้รับหนังสือรับรองจากแพทย์ จากนั้นจะได้รับการพิจารณาให้ทุนประกอบอาชีพจากปปส.จำนวน สองหมื่น บาท เพื่อซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ตามอาชีพที่ได้แจ้งไว้
ขบวนการชุมชนบำบัด ของหมู่บ้านมาลาอีนะครับเริ่มทำมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นเวลาร่วมห้าปีแล้วมีผู้เข้าสู่ขบวนการบำบัดทั้งหมด ประมาณสามสิบราย แต่ผู้ที่ผ่านกระบวนการบำบัดจริงๆแล้วในหมู่บ้านเราเพิ่งมีแค่สิบสามรายนะครับแต่มีแนวโน้มณปีปัจจุบันนี้อีก สามถึงสี่ รายคิดว่าจะผ่านในปีนี้นะครับก็ พวกเรา เห็นว่า ก็เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยสังคมช่วยกันแก้ปัญหายาเสพติดถ้าเป็นไปได้ อยากจะฝากผู้นำนะครับ ทุกๆหมู่บ้าน ทุกๆชุมชน ช่วยกันนะครับ เพื่อดูแล ลูกหลานของพวกท่านครับผม
พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ เลขาธิการปปส.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ผ่านการบำบัด หัวใจสำคัญคือยาเสพติดรักษาได้ด้วยหัวใจและความเข้มแข็งของคนในชุมชน โครงการ CBTx ถือเป็นหนึ่งในโครงการเร่งด่วนของรัฐบาล ที่นำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาแทนการลงโทษในกระบวนการยุติธรรม โดยยึดหลักผู้เสพคือผู้ป่วย ให้โอกาสผู้เสพกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ
ครับยาเสพติดไม่มีไม่มีตัวยารักษาครับ ยาเสพติดรักษาด้วยใจ รักษาด้วยความอบอุ่นในครอบครัว รักษาด้วยความ เข้มแข็งของชุมชน วันนี้ตัวอย่างที่มาในวันนี้คือน้องคนนี้ได้หลงได้พลาดพลั้งไปแล้วก็ไปเสพยาเสพติดติด และน้องก็ เข้าสู่กระบวนการบำบัดในชุมชน โดยผู้ใหญ่บ้านกับทางครอบครัวเป็นแกนหลัก ช่วยดูแลซึ่งกันและกัน ตรวจปัสสาวะ ติดต่อกัน สี่สิบ สัปดาห์ สี่สิบ เดือนครับ แล้วก็น้องคนนี้หายมาแล้ว เป็น สาม ปีแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย แล้วก็ มีอาชีพทางรัฐบาลก็มีกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับที่ จัดสรรงบประมาณให้กับน้องที่เขากลับใจ แล้วก็ตั้งใจที่จะไม่ยุ่งกับยาเสพติดเลยเนี่ยก็จะมีงบกองทุนให้ให้รายละ สองหมื่น บาทรายนี้ก็เช่นกันน้องก็ได้งบประมาณไปก็ไปทำสัมมาอาชีพครับประกอบอาชีพทำไร่ทำนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ขณะที่กฎกระทรวงสาธารณสุขกำหนดปริมาณครอบครองยาเสพติดไม่เกิน ห้า เม็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โอกาสคน กรณีครอบครองไม่เกิน ห้า เม็ด สามารถเข้าสู่กระบวนการบำบัดได้จนผ่านการรับรองจึงจะถือเป็นการยุติโทษ ทั้งนี้ไม่ว่าจะครอบครองยาบ้ากี่เม็ดก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย ณัฐพร สร้อยจำปา The Reporters รายงาน